ตำนานหลอน คลังเก็บวัตถุโบราณที่สาม เรื่องราวนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันในกรมศิลปากร และกลุ่มนักโบราณคดี เกี่ยวกับคลังเก็บวัตถุโบราณที่สามซึ่งเป็นห้องเก็บของใต้ดินที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี เพราะเชื่อกันว่า วัตถุโบราณที่เก็บไว้ที่นั่นมีอาถรรพ์ที่รุนแรง และคอยเลือกผู้ดูแลของมัน อาจารย์สมบัติ นักโบราณคดีรุ่นใหม่ไฟแรง ได้รับมอบหมายให้ทำโครงการฟื้นฟู และจัดทำทะเบียนวัตถุโบราณในคลังเก็บที่สามนี้ ซึ่งเป็นคลังที่เต็มไปด้วยวัตถุที่ได้จากการขุดค้นในพื้นที่สุสานโบราณ สมัยอยุธยาตอนปลาย ในวันแรกที่อาจารย์สมบัติและทีมงาน เปิดประตูเหล็กหนาหนักของคลังเก็บนั้น สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือ กลิ่นกำยานที่รุนแรง ทั้งที่ไม่มีใครจุดธูปหรือกำยานมานานแล้ว ภายในคลังเต็มไปด้วยหีบไม้ขนาดใหญ่ ที่ถูกปิดผนึกด้วยตราประทับโบราณ บนพื้นห้องมีรอยเท้าเปล่าที่มองเห็นจางๆ ปรากฏอยู่บนฝุ่น คุณแป้แจ่ม ภารโรงเก่าแก่ของกรม เตือนอาจารย์สมบัติด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า อาจารย์ คลังนี้เขาไม่ได้ทิ้งร้างเฉยๆนะคะ วัตถุข้างในมันมีเจ้าของ ถ้าอาจารย์ไปแตะต้องของชิ้นไหนที่มันไม่อยากให้แตะ มันจะตามอาจารย์ไปถึงบ้านเลยค่ะ ระหว่างที่ทำการจัดเรียง อาจารย์สมบัติพบกับพระพุทธรูปไม้แกะสลักขนาดเล็กองค์หนึ่ง ที่ไม่มีข้อมูลในทะเบียนใด ๆ เลย พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักอย่างประณีต แต่มีดวงตาที่ดูเหมือนมีชีวิต และมีรอยแตกที่บริเวณพระเนตรขวา เมื่ออาจารย์สมบัติจับพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา เขาก็รู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าเย็นๆ พุ่งเข้าสู่ร่างกายอย่างรุนแรง และทันใดนั้น ไฟในคลังก็ดับลงอย่างกระทันหัน ในความมืดที่มิดสนิท พนักงานคนหนึ่ง ชื่อชู ซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ ก็กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เขาบอกว่า ผมเห็น ผมเห็นพระพุทธรูปองค์นั้นกระพริบตา เมื่อไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง พระพุทธรูปก็ดูเป็นปกติ แต่ทุกคนในคลังต่างรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่จากมุมมืด ในคืนนั้นเอง ขณะที่อาจารย์สมบัตินอนหลับอยู่ที่บ้านพัก เขาฝันถึงคลังเก็บวัตถุที่สามอีกครั้ง แต่ในฝันนั้น คลังกลับเต็มไปด้วยน้ำที่ท่วมขัง และมีร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่สวมใส่ชุดขุนนางโบราณกำลังยืนเฝ้าหีบสมบัติอยู่ ร่างนั้นหันมามองอาจารย์สมบัติด้วยดวงตาที่แดงก่ำและพูดด้วยเสียงก้องกังวานว่า เจ้ามาเอาสมบัติของข้าไปทำไม เจ้าไม่ใช่ผู้ดูแลที่แท้จริง สมบัติทุกชิ้นในคลังล้วนมีพันธะ จงนำมันกลับมาให้ข้า ก่อนที่เจ้าจะถูกแทนที่ อาจารย์สมบัติสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดผวา สิ่งที่ทำให้เขาแทบสิ้นสติคือ เขาพบว่าพระพุทธรูปไม้แกะสลักองค์นั้น ที่เขาเก็บไว้ในกล่องล็อกอย่างดีในคลัง มาปรากฏอยู่บนโต๊ะหัวเตียงของเขาเอง และมีน้ำสีโคลนหยดอยู่รอบๆองค์พระ เขาโทรหาชูทันที และพบว่าชูเองก็ฝันถึงผู้ชายคนเดียวกันที่เฝ้าสมบัติ และรู้สึกว่ามีคนมาเดินวนเวียนอยู่รอบเตียงของเขาตลอดทั้งคืน อาจารย์สมบัติรีบกลับไปที่คลังเก็บในเช้าวันนั้น และพบว่ากุญแจล็อกประตูคลังยังคงอยู่กับเขา และไม่มีร่องรอยการงัดแงะ แต่ภายในคลัง หีบไม้บางหีบถูกเปิดออก และข้าวของบางอย่างถูกจัดเรียงใหม่ในลักษณะที่ต่างไปจากเดิม เขานำพระพุทธรูปไม้ไปเก็บไว้ในคลังทันที และทำการขอขมาต่อวัตถุโบราณทั้งหมด และตัดสินใจลาออกจากโครงการนี้ในที่สุด เชื่อกันว่า คลังเก็บวัตถุโบราณที่สามนั้น ถูกปกป้องโดยวิญญาณของผู้เฝ้าทรัพย์ ที่ถูกสาปให้ต้องอยู่กับสมบัติของตนเองไปชั่วนิรันดร และเขาจะเลือกผู้ดูแลคนใหม่เข้ามาแทนที่ หากมีใครก็ตามที่พยายามล่วงเลย หรือนำสมบัติของเขาออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต